อ่าคุณพระท่านนอนครับนอนเลยโอเค เอาผีมาไอ้ใบผีมา
เออ บาย บาย
กูจะกลับบ้านดึกเพราะผีเนี่ยเนี่ย
บาย
บ้า มึงจะรีบกลับไปไหนล่ะ
กูมีธุระกูต้องเลี้ยงลูกกูชิบหาย
บา ยเฮ้ยอย่าลืมร้องเพลง ทำไม
ลืมร้อง <laughs> ผีลืมร้องเพลงอีกกู
ทำไม
โอ
ทำไม้
ยเอ้ยใครมียาแก้ปวดหัวบ้างวะ
เอาไม่ร้อง เออ บาย
กูมั่นใจว่าไอ้ใบมันจะกลับมาพูดได้
ใช่พี่ผมก็มั่นใจ
บาย
มึงเชื่อใจกูเถอะ
เออ
เออ
กูมั่นใจ
บายเอ้ย บายเอ้ย บาย เฮ้ย
คุณท่านครับ
เออ
รบกวนช่วยสะดุ้งตื่นมาเจอผีสักนิดนึงครับ
เมื่อคืนเล่นดัมมี่ยันตีห้าเลยกว่าจะได้นอน ง่วงอ่ะ
อ๋อครับ
อ๋อต้องตื่นเหรอ
ตื่นที่
โอ้แล้วไม่บอกเอ้า
อ้าวกูคิดมึงจะรู้
ฉันต้องตื่นเหรอใบ
อะไร
อ๋อโทษโทษโทษขออีกรอบขออีกรอบ
โอ้เดินอีก บาย เออ บายเอ้ยเฮ้ยแต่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 ไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้
อ๋อ อ๋อ
กูก็ผวา
คุณท่าน ยังยังมันยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงคิวมึง มึงจะรีบตกใจไปไหนเนี่ย
กูก็ ผวาจะตื่น
โอ้โหชีวิตกู
เก่งไม่ถูกเลยกูทีนี้
โอ้ยอ่อนหวานเหลือเกินไอ้คนดี ไอ้คนน่าเคารพ
บายเอ้ย เออ
คุณท่านครับตื่นครับ ไม่ตื่นเดี๋ยวจะโดนส้นตีนผมครับ
บายเอ้ย บาย อ้าว บาย เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คุณพระมึง
โอ้ โห
อะไรแล้ว
จะสู้ผียังไงเลยชิบหาย
เนี่ย
มึงต้องตกใจใช่
ไม่บอกแล้ว
กูคิดว่ามึงจะรู้
รู้ได้ยังไงอ่ะมึงบอกให้กูนอนบอกให้กูตื่นไม่บอกให้กูตกใจ
เนี่ย
นอนตื่นตกใจเจอผี
แค่นี้
บอกผีมึงต้องตกใจ
นอน ตื่น ตกใจ
โอเค
เป๊ะ
เนี่ย โอ้ยได้แล้ว
ผีไม่
กูถึงบ้านตีสี่ซะมั้งวันนี้
อืม
มึงมีเบอร์อีแนนไหม
ทำไมอะพี่
บอกน่าจะถึงตีสามกว่าแหละผมบอก บอกให้มันเปลี่ยนแพมเพิร์สลูกไปก่อนเลย
บายเอ้
ตื่นมา
ย บ
มาแล้ว
คุณท่านครับ
า ย
เสียง
อย่าลืม
เสียงมันขยับมาแล้ว
อย่าลืมตกใจนะ
มันมาใกล้ๆแล้วนะนี่
ใช่ครับมาใกล้ๆแล้ว
บายเอ
รู้สึกได้ว่าอีกสามก้าวจะถึงกูแล้ว
เออ
บายเอ้ย
มาข้างหู
มาแล้ว
ใช่
บาย
หางตามมาแล้ว
เออ
ใจดีสู้เสือมากเลย
บาย
เอา
ผีหลอก ผีหลอก
เอาอีดอก
ไม่พอ
โอ้อีอีกระเทยสำเพ็ง
ตกใจไม่พอ
คุณท่านครับเอาแค่เอาแค่พอเหมาะเอาแค่ทีท่า
อ้าว
เออ
เฮ้ยอะไรเงี้ย
เยอะไปเหรอ
เยอะไปครับคุณท่าน
มึงแต๋วแตกแล้วอีเวน
ก็ไม่รู้เห็นที่บอกให้ตกใจ
กูไม่เดินแล้วนะ
ไม่ได้
ไอ้ผี
มึงเป็นผีต้องไปเดินมาสิ
อานอนคุณท่านตื่นคุณท่านตื่นเอาผีผีกลับไปเริ่มต้นใหม่แล้ว
นอน
เออ
คุณท่านตื่นครับ
บายเอ
ตกใจพอสมควรครั้บ
ย
เฮ้ย
โอเค
เงี้ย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 
เฮ้ย
เออเยี่ยม
ไม่เอาแล้ว
อ่า
ดึกป่านนี้ไม่สู้แล้ว
อ่า
ผี